สวัสดีจ้า Phuthita จ้าช่อค่ะ วันนี้ สดใส หน้าตาสดใส เพราะว่าช่อได้ข่าวดีค่ะทุกคน ช่อได้ข่าวดีตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนจ้าทุกคน กลับมาจากเดินป่าแล้วก็เจออะไรข่าวดีแบบนี้ ข่าวดีที่ว่าก็คือ แฟนช่อได้รับพินแล้วจ้าทุกคน ดีใจมากค่ะ ดีใจ อาการเหมือนไม่ดีใจนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ดีใจสุดไปแล้วค่ะ แบบว่ากัดกัดปากตัวเองแล้วแบบ ไม่กล้ากรี๊ดแฟนบอกว่าใจเย็นๆใจเย็นๆ เพราะว่าไม่กล้าไม่กล้ากรี๊ดค่ะทุกคน ก็คือแบบกัดปากตัวเองกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ดีใจยังไม่ถึงชั่วโมงนะคะทุกคน แล้วต้องมากรอกเนาะ <laughs> อันดับแรกเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณค่ะ ทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาเป็นเขาเรียกอะไรทุกคนที่เรามาเจอกันนะเนาะมันคือกัลยาณมิตรที่ดีในการที่เราได้มาเจอกันนะคะ ทุกคนช่อขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ จากใจช่อเลย <laughs> ถึงเราจะไม่เคยเจอกันแต่ว่าแต่ว่าเราก็รู้จักกันทาง นี่เนาะ YouTube YouTube ทำให้เราได้มาเจอกันเนาะหนึ่งทำ YouTube เป็น memory ที่เป็นการเก็บ memory ที่ดีๆของเราสองได้เจอเพื่อนใหม่สามได้มีความรู้ใหม่เข้ามาเรื่อยๆ อะไรที่ไม่เคยรู้ก็รู้อะไรที่ไม่เคยเห็นก็เห็นจริงๆค่ะ ซึ่ง พอมันมาถึงจุดจุดนี้แล้ว <laughs> ช่อก็จะบอกว่า ช่อขออธิบายในส่วนของช่อก่อนนะคะ ว่าช่อทำ YouTube มานานแค่ไหนแล้วนะคะ ช่อเริ่มทำ YouTube ตั้งแต่เดือนกรกฎาค่ะของปีที่แล้วนะ วันที่ช่อจำไม่ได้ค่ะ แต่ว่าจำได้ว่าเป็นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ซึ่งช่อเดินมาถึงณวันนี้ก็คือ เมษายน สองพัน สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการทำก็ประมาณ แปดถึงเก้า เดือนก็ยังไม่ถึงปี ก็ได้ผ่าน หนึ่ง หนึ่งพัน คน สี่พัน ชั่วโมง แล้วก็วันนี้ก็ มาได้รับ Google AdSense ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จไป ขั้นหนึ่งนะคะ ซึ่ง YouTube นี่เป็นอะไรที่แบบหลายๆขั้นมาก <laughs> แต่ถ้าได้ Google AdSense แล้วก็คือว่าได้ก้าวอีกขั้นหนึ่งนะคะ มันก็ยังมีขั้นต่อๆไปอะเนาะ ดีใจ ดีใจที่ได้รหัสมาหกตัวนะคะ ก่อนที่จะได้ช่อก็ต้องขอไปสองรอบนะคะทุกคน รอบแรกช่อได้รับอีเมลมา แล้วทีนี้เขาบอกว่าให้เรานั้นกรอกที่อยู่ แล้วเขาเอ่อกรอกที่อยู่ที่ เเขาจะส่งพินไปให้เราที่บ้านนะคะ ซึ่งช่อเลือกที่จะกรอกไปที่ประเทศไทยก็คือศรีสะเกษบ้านช่อนะคะ เขาบอกไอ้ช่อกรอกไปปุ๊บ ยี่สิบเอ็ด เม ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเขาบอกว่าเขาได้ส่งพินมาให้เราแล้วที่ประเทศไทย ซึ่งช่อก็รอนะคะ เขาบอกว่าถ้ารอจนถึง สาม อาทิตย์แล้ว ยังไม่ได้พินให้เรานั้นกรอกเอ่อที่อยู่ไปใหม่ให้เรานั้นอ่ะขอพินใหม่ พูดง่ายๆก็คือขอพินใหม่นะคะ ซึ่ง ช่อนับ ยี่สิบเอ็ด เอ้ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบแปด เมษาก็คือ สาม อาทิตย์แล้ว อุ้ยไม่ไหวแล้ว ก็เลยขอใหม่ แต่ว่าการที่ขอใหม่ช่อก็เลยเปลี่ยนที่อยู่จากประเทศไทยเป็นของประเทศสวีเดนนะคะ ซึ่งช่อส่งไปวันที่ สิบเก้า เมษายน มาถึง ที่นี่นะคะ เพราะว่าช่อเปลี่ยนที่อยู่ส่งไป สิบเก้า เมษายน พินมาถึงที่อยู่บ้านช่อก็ ยี่สิบเก้า เมษายนค่ะทุกคน โอ้ย ดีใจมาก กัดปากตัวเอง <laughs> กัดปากตัวเองดีใจมาก็ดี แต่ว่าปัญหาของช่อก็คือ ช่อไม่รู้นะว่าทุกคนจะปัญหาเหมือนกันหรือเปล่า ของช่อมีปัญหาตรงที่ว่ากรอกเอกสาร กรอกแบบว่าเราเป็นบุคคลธรรมดาหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นบุคคลที่แบบว่าพิเศษ <laughs> ก็กรอกกรอกไปนะคะ แต่ปัญหามันก็คือแบบว่าช่อไม่เข้าใจคำถามของเขาว่า เออเนี่ยคุณเป็น คุณใช่เป็นบุคคลของสหรัฐอเมริกาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะมันเป็นตัว W ดับเบิลยู แปด นะคะ ซึ่งช่อไม่เข้าใจเลย ช่อก็กรอกคิดว่าช่อเป็นคนธรรมดา ช่อก็กรอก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 ไปค่ะทุกคน พอกรอกไป กรอกไปแล้วก็ translate ให้แฟนช่วยไป คือว่ามันถูกไหม มีอยู่อันนึงที่ช่อกรอกผิดแล้วแบบว่าไม่ใช่นะ เธอต้องกรอกว่าไม่ ไม่ไม่ใช่ว่าใช่ ตายแล้ว เกือบไปแล้วค่ะ เพราะว่าเราไม่เข้าใจตรงนั้นอ่ะเนาะ เออ พอกรอกกรอกผ่านไปปุ๊บ ก็คลิกส่งเขาบอกว่า ได้รับการอนุมัติแล้ว เราคิดว่าเออ มันน่าจะผ่านแล้วล่ะ <laughs> คือจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครได้ผ่านเลขหกหลักมาแล้วนี่ต้องดูดีๆเลยนะคะ ว่าเพราะว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆในการที่จะกรอก เพราะว่าเราต้องไปเสียภาษีนะจ๊ะทุกคน เออ ก็เลยคิดในใจว่า เอ๊ะ ได้ Google AdSense มาแล้ว ได้จะได้ตังค์แล้วฉันต้องเสียภาษีอีกเหรอ ตรงนี้มันสำคัญมากๆเลยค่ะ ที่เราจะต้องกรอกให้ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเรากรอกผิดนั้นก็คือภาษีมันจะแบบ พุ่งสูงมากเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นทุกคนต้องค่อยๆอ่าน ค่อยๆกรอกเนาะ เพราะว่ากว่าเราจะได้รหัสหกหลักมา กว่าเราจะผ่าน หนึ่งพัน คน กว่าเราจะผ่าน สี่พัน ชั่วโมงนะจ๊ะ นี่ได้แล้ว ตื่นเต้นวันนี้ก็เป็น วันนี้ช่อขอทำคลิปขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนานาอาอาแม่แม่ทุกคนเลยนะคะที่เป็นแรงใจและกำลังใจให้ช่อมาถึงจุดนี้นะคะแล้วช่อเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เริ่มทำ YouTube ไม่ว่าจะเริ่มแค่สองอาทิตย์หนึ่งเดือนสี่เดือนหรือว่าปีหนึ่งช่อก็เรา เราจะจับมือไปด้วยกันนะจ๊ะ สู้ๆจ้ะค่อยๆเดินแล้วมันก็จะถึงฝันของเราเนาะโอเคจ้าขอบคุณค่ะ